ช่วงสนทนาครับท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ผมทำรายการโทรทัศน์มาแขกรับเชิญที่มาให้สัมภาษณ์มักจะมาประกาศแต่งงานประกาศรักกันประกาศมีลูกและอื่นๆอีกมากมาย แต่นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่แขกรับเชิญจะมาประกาศเลิกกันในรายการโทรทัศน์ครับ ท่านผู้ชมครับจากข่าวตั้งหน้าหนังสือพิมพ์ที่คุณบอลเชิญยิ้มประกาศจะแต่งงานกับแฟนสาวลูกครึ่งญี่ปุ่น แต่ว่าวันรุ่งขึ้นภรรยาของคุณบอลก็ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าคุณบอลและเธอนั้นยังไม่ได้เลิกรากันคุณบอลจะแต่งงานกันได้อย่างไรหนังสือพิมพ์สองฉบับตรงนี้ครับ หนังสือพิมพ์บันเทิงฉบับหนึ่งประกาศตรงนี้ว่าบอลเชิญยิ้มแต่งสาวลูกครึ่งคึกปั๊มลูกเลย รุ่งขึ้นครับหนังสือพิมพ์ข่าวสดบอกว่าภรรยาบอลเชิญยิ้มงง ไม่เคยเลิกสามี แล้วจะแต่งกันได้ยังไง นี่แหละครับพอหนังสือพิมพ์สองฉบับนี้และข่าวอื่นๆก็ตามหนังสือพิมพ์ฉบับอื่นๆก็ตามออกไปนะฮะทั้งคู่นั้นยังไม่มีโอกาสที่จะพูดคุยตกลงกันอย่างชัดเจนเลยสักครั้งเดียว วันนี้ครับทั้งคุณบอลและภรรยาจะมาประกาศเลิกกันอย่างเป็นทางการ และเจรจาต่อรองเรื่องการดูแลลูกเป็นครั้งแรก ขอเชิญท่านพบกับโอ้ทั้งสองข้างมากันคนละฝั่งกันนะฮะ <laughs> คุณบอลเชิญยิ้มมาฝั่งนี้และภรรยามาฝั่งนี้ครับคุณบอลเชิญยิ้มและคุณหนูปานชีวาโพเกษมครับเชิญครับ
หากรักต้องตรม ขื่นขม หัวใจ แล้วเราจะต้องทนช้ำทำไม
สวัสดีครับ คุณหนูครับเชิญนั่งครับ เชิญครับ
จะถอย
คุณบอลสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบอลี
ทันท
มานั่งตรงนี้เลยครับ
ครับผม
เออครับเออเป็นครั้งแรกเนาะ ที่
ไม่ได้เจอกันนานครับ
ไม่ได้เจอกันนานบอลสบายดี
สบายดีครับ
อ่าคุณแม่สบายดีนะฮะ
แม่ผมก็ เหมือนเคยนะแม่เนาะแม่รู้อยู่ครับแม่สบายดีครับ
เออ ไม่รู้อยู่ <laughs> อ่าคุณหนู เออเราก็ไม่เคยเจอกันนะครับอาจจะเฉียดกันไปเฉียดกันมาตั้งแต่คราวที่ตามหาแม่นะคุณบอลนะฮะ
ครับผม
เอ่อแต่คุณหนูก็เวลาก็ผ่านพ้นกันไปนานพอสมควรถ้าคู่นี้รักกันมากี่ปีแล้วเนี่ย รักกันหมายถึงแต่งงานกันมากี่ปี
อยู่กันมา
ประมาณ สิบน่าจะสิบห้าปีอะค่ะ
สิบห้าปีอยู่กินกันมาสิบห้าปี
ครับ ครับผม
หมายความว่าบอลเอ่อแต่งงานอยู่กินกันกับหนูตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิงหรือเปล่า
ก็คือเล่นตลกเล่นตลกมาแล้วช่วงนั้นครับ
อ๋อ
อ่าฮะเล่นตลกแล้วไปเจอเขาเขาเป็นนักร้อง
อ๋อเป็นนักร้องอยู่อยู่ที่ไหนครับ
ครับ
ก็เอ่อร้านอาหารแห่งหนึ่งอะค่ะ
ตามร้านอาหารร้านอาหารแห่งหนึ่งโอเคครับ
ครับผม ก็ได้อยู่ด้วยกัน
อ๋ออ๋อฮะ
ครับ
อยู่กินกันมาสิบห้าปีมีลูกด้วยกันกี่คนนะฮะ
มีสองคนค่ะ
มีสองคนเป็น
ใช่ค่ะ เป็นลูกชายคนโตแล้วก็ลูกสาวคนเล็กค่ะ
ชายคนหญิงคน
ใช่ค่ะ
นะครับลูกคนอายุเท่าไหร่ละ
คนโตสิบสิบจะสิบสามแล้วอะค่ะ
อืมก็ก็จะ
โตแล้วครับ
จะจะจะโตก็ไม่โตทีเดียวจะเล็กก็ไม่เล็กสักทีเดียว
ครับผม
นะฮะ ส่วนคนเล็กเท่าไหร่ครับ
อ่าจะสิบขวบแล้วค่ะ
อืม จริงหรือเปล่าว่าวันนี้เนี่ย หนูจะมาในนี้เขียนว่ามาชี้แจงข่าวที่เป็นอยู่แล้วประกาศเลิกกันอย่างเป็นทางการหนูวันนี้จะมาประกาศอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมทำไมถึงต้องขนาดนั้นฮะทำไมจะต้องประกาศเลิกกันอย่างเป็นทางการ
อืม ก็ เขาไม่รักเราแล้ว
อืม
ก็ ไม่ คือก็ไม่ต้องทนแล้วอะ
เออ
อืม บอล
ถามว่า
ไม่รักหนูแล้ว
อยู่กันมาสิบห้าปี
ครับ
ผมรักไหมผมรัก เขาและลูก
ฮะ
ทะเลาะกันถามว่าทะเลาะกันไหมทะเลาะครับ บ่อยไหมบ่อยมาก
อืม
ครับผมถามว่าผมเจ้าชู้ไหม อ้าวโอเคนอกกายมีบ้างผู้ชายครับแต่ผมไม่เคยละเลยครอบครัวที่ เรารู้ว่าเหมือนเราออกมาหาอาหาร ครอบครัวเรารออยู่อิ่มไหมผมให้อิ่มตลอด แต่สิ่งที่ผมได้รับคือมาคืออะไรอะ โทรมาด่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ ทำไมมึงยังไม่กลับอีกแล้วป่านนี้ กลับไปดึกเอามีดไว้ใต้หมอน
อืม
ถึงแม้หนูออก
เอาเอามีดไว้ใต้หมอน
จริงไหมหนู
จริงเหรอครับ
มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ แล้วหนูก็ไม่เคยทำ
มันไม่ปกติสำหรับ
มันเป็น มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ เธอพูดอะไรเธอใจเย็นๆหน่อย
ปกติเอามีดไว้
อ้าวไม่ไม่ใช่
บอล
เอาเอามีดไว้ใต้
พูดเรื่องจริง
ไม่ใช่
ใต้หมอนเพื่ออะไรครับหนูครับ
ไม่ใช่ค่ะ คือมันเป็น
จะ
มันเป็น มันเป็นเรื่องปกติ
เฮ้ยมันปกติได้ยังไงแล้ว
มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าไม่ปกติเขาก็ไม่อยู่กับหนูขนาดนี้หรอกค่ะ มันเป็นใช่
เหรอครับ
มันเป็นเรื่องปกติทุกครั้ง
การที่เอามีดไว้ใต้หมอนนี่
ทุกครั้งทะเลาะกัน หนูหนูไม่ได้แล้วนะคะ
อ๋อ
ด่าละ ด่าพ่อล่อแม่อย่างเงี้ย คือเราก็ตาสีภาษาของเราอยู่แล้ว มันก็เป็นปกติของเราอยู่แล้ว
เออ โอ้โหด่าพ่อ
สามีภรรยาอ่า
แต่ถามว่า ใช่สามีภรรยามันก็ปกติอยู่แล้ว
แต่แต่แต่มันสะท้อนว่าถึงถึงความรุนแรงของการทะเลาะกัน
ใช่ แต่ แต่เราก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ
ตะกี้นี้หนูเขามีใช้คำคำหนึ่ง ว่าก็เมื่อเขาไม่รักเราแล้ว หนูบอกว่าไม่รักแล้วนะครับไม่ได้หมายความว่าสิบห้าปีที่แล้วไม่รัก แต่มีคำว่าไม่รักแล้วไม่รักแล้วหมายความว่าอาจจะไม่รักในช่วงนี้คือสิบห้าปีที่ผ่านมารักแต่ว่าปีที่สิบ
ฮะ
สิบห้า สิบสี่ปีรักแต่ว่าสิบห้าไม่รักหรืออย่างอย่างนั้นหรือเปล่าคุณหนูครับ
คือบอลเขาจะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆ ถามว่าหนูรักเขาไหมหนูรักเขา รักเขา ไม่ว่าเขาจะทำผิดกี่ครั้งหนูก็รักเขาอะ คือเราหนูให้โอกาสเขาตลอด
อ่า
ชีวิตครอบครัวมีทุกคน การใช้ชีวิตครอบครัวคือทุกคนเนี่ย มีความคิดไม่เหมือนกัน ของหนูอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่ง แต่ทุกคนอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ทำยังไงก็ทำยังไงก็ได้ให้ลูกเรามีความสุข
เรื่อง
ให้ครอบครัวมีความสุข
ถูกต้อง ถูกต้อง
หนูถึงยอมถึงขนาดนี้
ก็ใช่ไง
ซึ่งซึ่งเรื่องเรื่องนี้บอลเขาดูแลได้ดีหนูยอมรับกับทีมงานของเราบอกว่าบอลเขาดูแลเรื่องลูกได้ไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรคือปัญหาล่ะครับที่ทำให้ความรักที่ เพาะบ่มกันมาถึงสิบห้าปีเต็มแล้วในที่สุดมันก็ พังทลายลง
ก็อย่างที่ข่าวลงเนี่ยแหละค่ะ
คือ
ก็ก็เรื่องผู้หญิงอะค่ะ
เรื่องผู้หญิง
ประกาศแต่งงาน
บอลเชิญยิ้มแต่งสาวลูกครึ่งลูกครึ่งญี่ปุ่นด้วยรู้สึกใช่ไหมฮะ
คือ ไม่รู้ครึ่งญี่ปุ่นหรอกครับคือเขามีเชื้อครับ
อ่าโอเค
ครับ พอดีรักษาหายก็เลยไม่เป็นไม่เป็นแล้วครับ
โอ้ไม่ไม่มันเป็นลูกครึ่งนั่นนะไม่เป็นอะไร
ก็คือ
<laughs> เชื้อญี่ปุ่นอ่ะ
ก็คือคุยกับพี่นักข่าวก็คุยว่าเออตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ๋อตอนนี้ผมก็มามาเพิ่งได้บ้านใหม่เดี๋ยวกะว่าเออเดี๋ยวจะเลี้ยงพระขึ้นมาใหม่ปีหน้าอะไรเงี้ยครับก็มีได้คบกับแฟนใหม่อะไรเงี้ยก็คุยดูกันอยู่
อืม
ครับผมก็แต่งไหมก็อาจจะปีหน้าอะไรเงี้ยครับแต่ยัง ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ถ้าผมไม่นั่นจริงผมจะพูดทำไม
หมายความว่าเลิกกันแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
เลิกกันแล้วเหรอครับหนูครับ
เขาเป็นคนบอกผมเองว่า